สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ วันนี้เรามีพัสดุมาส่งนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยว ส่งจากไหนเอ่ย ส่งจากพี่ยุ้ยน้อยนะคะ มาหากุ้งสุภาพรนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ เอากรรไกรมาให้แม่เนี่ย เอากรรไกรเอานั่นมาให้แม่แน่น่ะ ตอนนี้ก็ให้ผู้สาวแกะนะคะ ผู้สาวจากบุรีรัมย์สาวนมต้น โอ้ <laughs> เต้นแน่เต้นแน่มีหยังแน่โอ
กากหมู
้
ขนมเส้น
หยังเกาะกากหมู
กากหมูค่ะ
แคบหมู
กากหมูว่าสั่น
กากหมูมัน
โอ้ยอิหยังล่ะ
อิหยังอ่ะ
อิหยังล่ะแตก
โอ้แครบหมูจากโคราชบ้านเองแครบหมูนะคะ อาหารนะคะ ก็มี ว้าว มีจากโคราชบ้านเองนะคะ แล้วก็มี
บ้านเองไม่เกรงใจใคร
โอ้โคราชบ้านเอง อันนี้ขนมแครกเกอร์ทุเรียนนะคะ แล้วก็มี น้ำพริกปลาระบองอ่าแล้วก็มีสองกระปุกนะคะ แล้วก็นี่ อันนี้หมูยอพี่ยุ้ย <laughs> ปาดคือไงแถไอยุ้ย โอ้ หมูยอนะคะ จากปิงหงีปึงหงีเสียง จากโคราชนะคะ ของดีโคราชพี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่ยุ้ยน้อยนะคะ ส่งมาให้นะคะ ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่ยุ้ยน้อยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน